ก็สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะที่นาก็ ติดถนน4เลนเลยนะลูกค้า4เลนสร้างใหม่เลยนะฮะ ก็เพิ่งสอบเขตมาไม่นานนี้เองนะฮะ ก็ทุกหลักหมุดนะฮะเราจะทำการฝังนะฮะฝังเสา ปูนแบบนี้พร้อม พ่นหัว หลักหมุดไว้นะฮะพ่นหัวเสาไว้นะ ก็รังวัดสอบเขตกันใหม่ๆเลยนะลูกค้าแปลงนี้ ก็เป็นที่นา10ไร่นะฮะ ที่นา10ไร่1งานแล้วก็61ตารางวานะฮะอยู่ที่บ้านกาดถีนะฮะตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะลูกค้า ก็เราอยู่ด้านหลังแปลงนะฮะด้านหลังแปลงที่นาด้านหลังแปลงนี่ก็จะมีสระน้ำเล็กๆนะฮะเพราะว่าเจ้าของได้ขุดไว้เพื่อ ทำนานะฮะเพื่อใช้ สำหรับเอา ต้นกล้านะฮะแล้วก็ให้วัวกินหน้าแล้งนะ ก็ไม่ลึกนะฮะขุดสระหลัง ด้านหลังนี่ไม่ลึกแล้วก็ หน้ากว้างนะฮะลูกค้าหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่140เมตรเลยทีเดียวนะฮะ หน้ากว้างติดถนนสายพะเยาป่าแดดนะฮะเป็นหมู่บ้านเกือบจะสุดจังหวัดพะเยาเลยนะลูกค้าแปลงนี้ ก็เป็นเขตติดต่อระหว่าง พะเยาแล้วก็เชียงรายนะฮะโดยเชื่อมต่อกันที่อำเภอป่าแดดนะฮะ ก็ถนนหลักเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสายพะเยาป่าแดดพย1202นะฮะลูกค้า ก็ด้านที่เราเดินนี่เป็นถนนสาธารณะนะฮะก็อยู่ด้านข้างของแปลงที่นานะฮะ ก็ติดถนน2ด้านนะฮะด้านหน้าแปลงหันไปทางทิศตะวันตกติดถนน4เลนนะฮะติดถนน4เลนแล้วก็ได้วิวเขาแบบนี้เลยนะลูกค้า ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะฮะฝนกำลังจะตก พื้นที่ของแปลงนะฮะอยู่เลยรถจอด ไอตัว รถจอดนั้นไปอีกนะฮะ เลยไปอีกหลาย เกือบ40 เมตรเลยทีเดียวนะฮะด้านนั้นนะฮะอันนั้นเป็นทางลงนะฮะทางลงของแปลงที่นานะฮะ ทางลงทางเข้านะฮะ ก็ใกล้กับวัดป่าพุทธชินวงศ์นะลูกค้าก็เป็น วัดม่อนพญานาคนะฮะก็ประมาณ 3.5 กิโลนะฮะประมาณ 3.5 กิโล ก็ เจ้าของเมื่อก่อนเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาทนะลูกค้าแต่ตอนนี้ปรับลดลงมามากเลยนะฮะเหลือเพียงไร่ละ 280,000 บาทนะฮะ ก็ด้านหน้าแปลงติดถนน140 เมตรนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายนะฮะลึกเข้าไปอยู่ที่100 เมตรนะ แล้วก็ด้านขวาลึกเข้าไปอยู่ที่117 เมตรนะฮะด้านขวาคือ ด้านที่อยู่ฝั่งติดรถนะฮะ117 เมตรแล้วก็ด้านหลังกว้างอยู่ที่177 เมตรนะลูกค้าก็ด้านหลังก็จะขนานแนวต้นไม้นี่ไปเลยนะฮะ แปลงนี้ได้หน้ากว้างหลังลึกนะลูกค้าได้หน้ากว้างหลังลึกสามารถทำกิจการใหญ่ๆได้เลยนะฮะ <coughs> ก็คือเป็นที่นานะฮะที่นาก็ต่ำกว่าถนนอยู่แล้วนะฮะ ก็ขายกันตามสภาพนะฮะ ขายกันตามสภาพ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ 280,000 บาทนะลูกค้าแต่ว่าราคาประเมินนะฮะอยู่ที่ไร่ละ 224,000 บาทนะฮะต่อไร่นะฮะราคาประเมิน ก็คือขายสูงกว่าราคาประเมินแค่ 50,000 กว่าบาทนะฮะ 56,000 นะฮะต่อไร่นะฮะขายสูงกว่าราคาประเมิน 56,000 บาทต่อไร่นะฮะ ก่อนแนวเขตของที่ดินนะฮะ อันนี้จะเป็นหมุดด้านขวานะฮะหมุดด้านขวา น่าจะขาดอยู่2หลักนะฮะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นแนวหมุด เสาคอนกรีตขาดอยู่2หลักนะ ก็คือฝัง เหลือ2หลักนี่ไม่ได้ฝังเสาไว้นะแต่ว่าทุกจุดทุกมุมฝังไว้หมดแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเว้นไว้เป็น คือเจ้าของเหมือนกับถมไม่หมดนะลูกค้าถมไม่หมด พื้นที่ตกอยู่ตรงนี้นะฮะเกือบชิดถนนเลยนะลูกค้าเกือบชิดถนน เกือบชิดถนนทางหลวงเลยนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นถนน4เลนนะสร้างใหม่นะลูกค้ากว้างขวางเลยนะฮะ แล้วก็ได้วิวเขานะวิวเขา ด้านหน้าก็มีพระธาตุนะฮะ มีพระธาตุอยู่ ก็แนวที่ติดถนนก็จะออกเป็นแนวโค้งนิดๆนะลูกค้านะ มีทั้งแนวตรงแล้วก็แนวโค้งนะฮะ ยาวไปตามลูกศรนี้เลยนะฮะ ก็เป็นที่นานะลูกค้าเป็นที่นากว้างขวางมากเลยนะฮะ จากไร่ละ 350,000 บาทนะฮะเจ้าของลดมาเหลือที่ไร่ละ 280,000 บาทนะฮะ ติดถนนนะฮะติดถนนสายพะเยาป่าแดดพย1202นะฮะลูกค้า นะฮะ อันนี้แนวเขตของที่ดินนะฮะ เกือบชิดขอบทางเลยนะฮะเกือบชิดขอบทางหลวงเลยนะฮะ ก็ลักษณะต่ำกว่าถนนก็ประมาณ2 เมตรได้นะลูกค้า สามารถทำปั๊มน้ำมันหรือว่า ปั๊มชาร์จไฟนะฮะ ในอนาคตนะฮะใกล้กับสถานที่ ท่องเที่ยวนะฮะวัดป่าพุทธชินวงศ์นะลูกค้า อันนี้ก็เป็นทางขึ้นลงนะฮะทางขึ้นลงของแปลง ที่นา อันนี้เป็นรถของกรมทางหลวงหรือว่ารถของ ที่ทำทางนะฮะ ความกว้างของพื้นที่นะฮะลูกค้า140 เมตรนี่กว้างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ด้านขวาของแปลงนะฮะก็เริ่มต้นที่ เสานี่นะฮะเสาหัวแดงๆนี่ฮะ ก่อนแนวขวาจะเป็นแนวหักมุมนิดนึงนะฮะลูกค้า ก็จะมีเสาทุกจุดเลยนะฮะ เพราะว่ารังวัดสอบเขตกันใหม่ๆเลยนะฮะ ด้านหลังก็วิวเขานะฮะวิวเขาล้อมรอบเลยทีเดียว ก็ติดถนนหลักนะฮะติดถนนหลัก ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ